มาแล้วจ้า รัฐบาลไทยชุดเต็มใบเขียวเจ้นุ้กฝ่าเบิงฝ่าหา lottery เด้อพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป่องปายซื้อผู้ซื้อคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าก็มาพอกันในรอบเที่ยงนะพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเลขปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้าสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของ เลขแม่นบนเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางบ้านไผ่เมืองพลตกท้ายโดยแนวทางรัฐบาลไทยชุดเต็มใบเขียวเจ้นุ้กเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของเลขแม่นบนกันก่อนนะจ๊ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งกันยายนเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวล่างเนาะจ้ะนั่นก็คือ เก้าหนึ่งเนาะจ้ะ เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกันต่อเด้อจ้ะซึ่งเลขแม่นบนก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่หลักแปดพี่น้องเด้อเด่นบนแปดเนาะจ้ะชุดสองตัวก็คือแปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ดต่อด้วยสามตัวบนศูนย์แปดหนึ่งและสองแปดเจ็ดจ้ะ ต่อด้วยเลขแม่นล่างเนาะจ้ะให้เด่นล่างไปที่หลักเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม บ่แม่นเจ็ดสามพี่น้องเจ็ดสอง เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อล่างเด่นเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปดบนเด่นแปดจ้าใครเป็นสายวิ่งสายรูดมากก็จัดไปเด้อจ้าบนแปดล่างเจ็ด ไปเบิ่งแนวทางอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าแนวทางของ บ้านไผ่เมืองพลจ้า แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดสองโตเพิ่นให้มาสองโตแปดหางเด้อพี่น้องเด้อซึ่งก็ได้แก่หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้าจ้ะ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดและ เจ็ดเก้าจ้าแนวทางบ้านไผ่เมืองพลเด้อพี่น้องสองโตให้มาแปดหางเนาะจ้ารัฐบาลไทยสิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสี่เจ็ดสี่หกห้าเจ็ดห้าหกแปดเจ็ดแปดหกเก้าเจ็ดเก้าจ้าแนวทางบ้านไผ่เมืองพล ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าแนวทางชุดสุดท้ายนั่นก็คือแนวทางของ เจ้นุ้กคนดังของเฮานั่นเองเนาะจ้ารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก จึงงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลักศูนย์นะพี่น้องเด้อฟันรูดหลักศูนย์นะจ๊ะ ชุดสองตัวให้มาก็คือศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่งนะจ๊ะโตอัดให้ไปที่เก้าศูนย์จ้าโตอัดหนักๆพี่น้องเก้าศูนย์ ชุดสามโตให้ไปที่สี่หกศูนย์กับสี่เก้าศูนย์จ้ะ สี่หกศูนย์แล้วก็สี่เก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อสามตัวแดงๆสี่หกศูนย์ สี่เก้าศูนย์ ฟันศูนย์จ้าแนวทางเจนุกเห็นแล้วมักก็ฝากไปหาจัด lottery ติดเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถนะพี่น้องแนวทางของเจนุกจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจั่งจะถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนนะจ๊ะรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนนะจ๊ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า